พบกับเรื่องราวสุดหลอนของคืนลอยกระทง มีเด็กคนหนึ่งได้ไปคอยเก็บกระทงที่เขื่อนแห่งหนึ่ง เพื่อคอยหาเหรียญในกระทง และแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรดึงขาของเขา เขามองดูแต่ก็ไม่เห็นอะไร เขาคิดว่าเขาคงรู้สึกไปเอง ไม่นานนัก เขาก็โดนกระชากลงไปในน้ำจนเขาสำลักน้ำ แล้วเห็นเงาดำๆดึงขาของเขา เขารีบว่ายน้ำออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด แต่ว่าว่ายังไงก็ยังอยู่ที่เดิม เขารีบสวดมนต์และภาวนาแผ่เมตตาว่าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันเลย จะทำบุญไปให้ และแล้วเขาก็หลุดพ้นจากเงื้อมมือของสิ่งที่มองไม่เห็นโล่งอกไปที ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ และคอมเมนต์ว่าจะไม่ไปเก็บเหรียญในกระทง พบกับเรื่องราวสุดหลอนของเด็กคนหนึ่งที่ชอบกลับบ้านมืดค่ำ เขาจะชอบเดินเล่นตามท้องทุ่งนา อยู่ๆวันหนึ่งเขาได้ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำอะไรแปลกๆอยู่ริมสระน้ำ เขาจึงแอบดูพบว่าผู้ชายคนนั้นกำลังถอดร่างของเขาออกจากร่างกายที่เป็นมนุษย์กลับกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวเขียว เขาตกใจมาก เขาจึงค่อยๆเดินหนี แต่ว่าบังเอิญเข้าไปเหยียบกิ่งไม้ ทำให้มนุษย์ต่างดาวได้ยิน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยพบเจอเด็กคนนี้อีกเลย ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง และให้คอมเมนต์ว่าจะไม่กลับบ้านมืดค่ำ พบกับเรื่องราวสุดหลอนของฮานาโกะซัง เด็กผู้หญิงชุดแดงในห้องน้ำ ฮานาโกะซังเป็นผีเด็กผู้หญิงชุดแดงผมสั้น มีตำนานเล่าว่าเธอเสียชีวิตเนื่องจากถูกขังในห้องน้ำ ชื่อเสียงของเธอโด่งดัง จนถูกใช้เป็นวิธีทดสอบความกล้า วิธีเรียกฮานาโกะซังก็คือ จะต้องเคาะประตูห้องน้ำเป็นจำนวนสามครั้ง ในห้องน้ำห้องที่สามชั้นที่สี่ของโรงเรียน บางตำนานก็ว่าต้องเคาะห้องสุดท้ายทางขวามือ และถามว่าฮานาโกะซังเธออยู่ข้างในนั้นไหม หรือฮานาโกะซังมาเล่นกันเถอะ หากได้ยินเสียงตอบกลับ เช่น ฉันอยู่นี่หรือค่ะ หลังจากนั้นขึ้นอยู่กับคนลองดีว่าจะวิ่งหรือจะเล่นกับเธอต่อ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ว่าจะไม่ไปลองของ